เอาพี่น้องเด้อ เอาไปดีครับ จุดนำงานครับ อ่างาน ใกล้จะฮอดงานกฐิน เอากลางร่มครับกลางร่มอันนี้แบบกลางร่มเด้อพี่น้อง จุดไปก่อนครับ ร่มกลางแล้วครับ ถือว่าร่มกลางแล้ว ใส่ได้แล้วพี่น้องเอาเอาบังต่อไปเลย แบบติดลมให้เขาครับ อ่าเอาแบบติดลมครับ เป็นท่อเหล็กเด้อพี่น้องดูนี่ครับ เอาครับขึ้นตรงดีครับพี่น้องไปแล้วครับ ไปแล้วครับแบบกลางร่มครับ เนี่ยอ๋อนั่น มันจะคู่ตรงเนาะ ถือว่าร่มกลางพี่น้องในร่มกลางครับ สนใจใส่งานครับติดต่อครับ ทีมงานซุปเปอร์ตี๋ได้ครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า เก้า ห้า สอง สองนะครับเด้อครับ นี่คือตะไลครับตะไลจุดงานประเพณี หรือว่าจุดงานพิธีครับ นี่บุญกฐินเฮาใกล้สิฮอดเนี่ยครับ พี่น้องบ้านใดยังบ่ทันมีครับติดต่อได้ที่พี่น้องเด้อ จากค่ายครับค่ายซุปเปอร์ตี๋ครับ มีแบบกลางร่มแล้วก็มีแบบทำลายบั้งครับ นี่แบบทำลายบั้งครับ นี่คือแบบ เออเอาไปทั้งพี่เอาไปทั้งนอกพี่ อ่านี่ครับบั้งเล็กนี่ครับ อ๋อนี่ เออกินลักก็คือหูมันตรงโพดอ่ากลางร่มครับ แบบกลางร่ม เนี่ยแบบกลางร่มครับ นะ โอ้ แบบกลางร่มเอาออกไปทั้งพี่ ออกไปทั้งนอกมันเข้าในบ้านเพิ่น นี่คือแบบกลางร่มคือใส่ได้ครับ นะ พี่ดึกไปพี่เฮ้า ออกทางนอกพี่บัด พี่หันไปทางพี่ เออเอานี่ไปทางไหน เออ เออไปที่ได้ไหมคุณ สวยงามครับบางนี้ครับ เออ คุณอ่า สวยครับสวยบางนี้ครับ นี่ไปที่ปลอดภัย ต้อง สวยครับสวยทำลายบังพี่น้อง แบบทำลายครับ นี่ละ มันบ่ลงมาหอดพื้นเท่าดอกมันย้อนลงมาก่อน หันห้องไว้หลาย นี่แบบทำลายบังครับ เอาเบิ่งต่ออีกครับ สนใจติดต่อได้พี่น้องเด้อนำค่ายซุปเปอร์ตี๋ครับ คนดึกคนดึกไปทั้งหุ่นพวด
ว้าวเป็นมันเป็นน้ำหูมันแท้
มันคือไปโค้งๆสั่น
แต่ว่าหูมันกินลักอก
โอ้แต่ว่าโค้งงามว่ะ เออโค้งงามโค้งงาม
มันกินลักอกมันชัดชัดชัดอันนี้อันนี้ยังไข่
เออ เออมันไปบ่ตรงแต่ว่ามันโค้งงามงาม
ล่มแล้วนี่
เอาแบบล่มครับ อ่าไปทางนี้ได้ไหม โอ้ยก็ไปทางข้าง <laughs> ทีมขามหัวจะของ <laughs> เอากลางลมต่ำๆนี่ละ เออนั่นกลางร่มแล้วสวย <laughs> กลางสวยงามครับ กลางร่มแบบสวยงาม
บางไข่เนี่ย
เออ
บางนี้จะเขียงน้อยอยู่
นั่นละเอาเอาตรงๆบ้างนี่บ้านี่ โอ้โล่ลงไงได้ขนาดต่ำๆเห็นว่าเพิ่น ลอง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 อยู่เพิ่น อ่ะมาเบิ่งแบบแตกอีกพี่น้อง โอ้ มันก็จะโค้งไปไหนมันจะโค้งไปไหน
เขาบ้าน
เออมันดีแล้วมันออกข้างบ้านเลยนาทีแล้ว ว้าฝนไปข้างอยู่เดิน เอาลงมาจังน้อยตึม หินตึม ตึม เอองาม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  สวยงามครับ เบิดดิ เออเดี๋ยวบางหนึ่งจุดพันเข่าครับ หูมันตรงโพดเนาะ ถ้าหูมันเอียงลงสวยครับขึ้นดี วันนี้ครับ อ่ะ เบิดแล้วพี่น้อง แปดบังเก้าบัง รีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับ สนจิตสนใจกะ ใส่บุญกฐินเฮาไก่สิฮอดนี่กะอย่าลืมครับ ของค่ายซุปเปอร์ตี๋เด้อพี่น้องเด้อหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า เก้า ห้า สอง สองครับ อ่ะ เดี๋ยวบังหนึ่ง นี่กำลังที่ ชนวนหลุดออก เอามือแล้วครับซ่องใส่เบิ้ง พี่น้องสนใจครับยิงกลางเข้ามาหรือ คอมเมนต์มาครับ ทางช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดเด้อพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ อีกบัง บังสุดท้ายครับเป็นบังแตกบังระเบิด ลงซื้อวัดตีบังนั่น บังมันไปนี่ไหม
น้องสัตว์
ลงวัดแล้วพอดีเดียวกันนี่ต้นน้ำสาร
เขา
<laughs> ลงซื้อวัด
น้ำหนีมั่งเลย
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะเอาบางนี้เท่ที่ได้จุดครับ จอหูอยู่มันตันครับ บรรยากาศ ข้างบ้าน ทงให้ทงหน้าครับ รอชมคลิปต่อๆไปหรือว่าคลิปบั้งไฟ เอาไว้คลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อทำคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ